สวัสดีครับแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ มาพบกับ Sport and Life TH นะครับกับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับโดยพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนสักนิดหนึ่งนะครับ มีอยู่ 2 คู่ครับ คู่แรกวัตฟอร์ดชนะฟูลแลมไป4-1นะครับก็สำหรับวัตฟอร์ดเองนะครับ ยังอยู่อันดับ 8 นะครับลุ้นอันดับ 7 กับวูฟแฮมตันนะครับส่วนฟูลแลม ยังอยู่รองบ๊วยเหมือนเดิมครับ แล้วก็น่าจะม้วนเสือ ลงไปเดอะแชมเปี้ยนชิพตามฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่ผมจะมาพูด ถึง เยอะสักนิดหนึ่งนั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เมื่อคืนนี้ ยกพลบุกไปเยือนโมลินิวกราวของ วูฟแฮมตันนะครับแมนยูเคยเจอวูฟแฮมตันมาก่อนหน้านี้ในรายการ FA คัพรอบ 8 ทีม แล้วก็แพ้ให้กับ วูฟตกรอบมานะครับ มานัดนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ผมจัดรายการนั่งจ้อเรื่องฟุตบอลนะครับ เพื่อนๆก็ถามอยู่ว่า จะเป็นยังไงจะลุกมาบรรยายไหมอะไรไหมนะครับ แล้วผมก็ยัง ให้กำลังใจแฟนแมนยูว่าแมนยูน่าจะมีโอกาสดีนะครับ ในการที่จะ บุกไปเก็บ 3 แต้มที่บ้านของวูฟเนื่องจากว่านะครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับวูฟแฮมตันเนี่ยมีโปรแกรม FA คัพรอบรองกับวัตฟอร์ดนะครับ แล้วก็แมนยูภายใต้การคุมทีมของโซชาตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย นะครับ เล่นเกมเยือนดีมากนะครับ ดีกว่า เกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดซะอีกนะครับ แต่จนแล้วจนเล่าเมื่อคืนนี้ ก็เป็นนัดที่ 2 ของโซชาภายใต้การคุมทีม ในสัญญาฉบับถาวร 3 ปีนะครับ แหม จะลองไปไล่เรียงลำดับเหตุการณ์คร่าวๆนะครับ แมนยูขึ้นนำก่อนจากสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ เรียกว่านำเร็วนาทีที่ 13 แต่หลังจากนั้นครับ นาทีที่ 25 ผ่านมา 12 นาทีนะครับ โดนทางด้านของโจตา ตีเสมอให้กับ วูฟแฮมตันเป็น 1-1 ครับ แล้วก็ยื้อกันไปยื้อกันมา นัดนี้แมนยูสร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จากที่ผมเคยให้สมญานามว่าเป็นทีมที่บุกน้อยแต่ต่อยหนัก แต่มาเมื่อคืนนี้นะครับ แมนยูเหมือนกับเป็นทีมที่บุกเยอะ แต่ไม่คมครับ กลับกัน กับนัดที่แล้วที่ ชนะวัตฟอร์ดมา 2-1 เนี่ย วันนั้น บุกน้อย ที่บ้านตัวเองแต่ กลับเก็บ 3 แต้มได้ แต่มานัดนี้นะครับมีโอกาสเยอะตั้ง 10 กว่าครั้ง 10 รู้สึกจะ 18 ครั้งนะครับ เข้ากรอบก็ไม่เยอะนะเข้ากรอบประมาณ 4 ครั้งนะครับ ได้มาลูกเดียว ส่วน ทางด้านของเจ้าบ้านวูฟแฮมตัน ยิงน้อยกว่าเข้ากรอบไปเพียงแค่2ครั้งวูฟรู้สึกจะยิง9ครั้งเข้ากรอบ2ครั้งแต่เป็น2ประตูนะครับ แต่2ประตูที่ว่านี่มันคืออย่างนี้ครับ หลังจากโจตาตีเสมอให้กับวูฟแฮมตันเสร็จนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยช่วงท้ายๆนะครับทางด้านของแอชลีย์ยัง มาโดนใบเหลืองที่2นะครับ ถูกไล่ออก มีหนำซ้ำท้ายเกมคริสมอลลิงครับที่พยายามจะโดด ขวาง การยิงประตูของผู้เล่นวูฟแฮมตันหน้าปากประตูตัวเองกลายเป็นว่า ทำบอลเข้าประตูตัวเองครับเป็นประตูชัยกับวูฟแฮมตันไปเฉยเลยครับ ช่วงนี้มีการทำเข้าประตูตัวเองบ่อยนะครับ แมตช์ที่ลิเวอร์ชนะสเปอร์ก็เป็นโทบี้เดเวเรล ยก3แต้มให้กับหงแดง มาเมื่อคืนนี้คริสมอลลิง ก็ มาทำเข้าประตูตัวเองยก3แต้มให้กับวูฟแฮมตันเฉยเลยตอนนี้แมนยูยังอยู่อันดับ5ครับ ยังอยู่อันดับ5ครับ แต่ว่าแข่งมากกว่าอาร์เซนอลสเปอร์และเชลซียังหยุดอยู่ที่61แต้มเดี๋ยวดูคืนนี้ว่าสเปอร์กับ เชลซีจะเก็บ3แต้มได้หรือไม่นะครับ ยังไงก็สู้กันต่อไปนะครับปีศาจแดง แต่ที่มันน่าหวั่นใจก็คือ สัญญาถาวรของโซชาผ่านมาแล้ว2นัด ชนะ1แพ้1แต่ที่มันน่าหวั่นใจมากกว่านั้นก็คือ ฟอร์มไม่ดีครับ จบฤดูกาลนี้แมนยูต้องสังคายนากองกลางและกองหลังด่วนครับต้องใช้คำว่าด่วนครับ และที่สำคัญต้องรั้งพอบ็อกบาไว้ให้ได้ถ้ารั้งไว้ไม่ได้ แมนยูต้องเสียเงินเยอะแน่นอน เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ วันนี้มากระซิบไม่พูดมากเจ็บคอ เดี๋ยวเด็กผีด่าบ๊ายบาย